สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชิโรอิโคอิบิโตะพาร์คนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโรงงานผลิตช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็คุกกี้ที่ขึ้นชื่อของที่นี่ อ่า เดี๋ยวเอาให้ดูเลย เมื่อกี้เพิ่งซื้อตั๋วมานะครับ ก็ตั๋วเด็กหนึ่งคนผู้ใหญ่หนึ่งคนเนี่ยรวมกันก็เป็นเก้าร้อยเยนนะครับ ซึ่งผู้ใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าจะหกร้อยเยนของเด็กสามร้อยเยน เดี๋ยวให้ดู อันนี้ จำคุกกี้หน้าตาอย่างนี้ได้ไหมเอ่ย ที่เป็นแผ่นบางๆเอ่อเป็นคุกกี้สองข้างแล้วก็มีเอ่อช็อกโกแลต milk chocolate ตรงกลางนะครับ ก็เป็นคุกกี้ขึ้นชื่อของญี่ปุ่น ซึ่งอร่อยมากๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาไปทัวร์ข้างในว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้าง ก็คืออันนี้ซื้อทัวร์แบบไม่ใช่ซื้อทัวร์สิ ซื้อแบบ exhibition แบบถูกสุดที่เราเดินเข้าไปเองนะครับ ก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลา เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยข้างนอกเนี่ยสวยมากเลย อารมณ์แบบ มีความแฮร์รี่พอตเตอร์ มีน้ำพุมีอะไรเดี๋ยว ก่อนที่บ๊อบบี้จะเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะพาเดินดูสถานที่ต่างๆก่อนดีกว่า แล้วก็เมื่อกี้น้องเชสรู้สึกว่าเหมือนมีขนมที่อยากกินก็อาจจะซื้อขนมกินก่อนแล้วค่อยเข้าไปเดินทีเดียว ก็เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูกันก่อนละกัน ไปเชส let's go to bathroom first ตึกที่เรากำลังจะเข้าไปนี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อตึกหอนาฬิกา Chocotopia House อ่ะเชสนี่ลูก แต่ว่าเราไม่ได้มาทัวร์นะ เราจะมาเข้าห้องน้ำ Let me try. อืม
ป้าไม่ชอบอะไรทำจากน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
อืม หวานมากเลย ก็ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟ นะครับ ซึ่งอ่าสถานีรถไฟเนี่ยก็น่าจะให้เด็กนั่งอย่างเดียวนะครับ ก็จะอยู่ที่สองร้อยเยนเอ่อรอบต่อไปเนี่ยก็อยู่ที่เอ่อสี่โมง ก็เดี๋ยวต้องเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ให้เขามาเชสมานั่งรอตรงนี้เลยก็ได้ลูก คิดว่าเด็กๆน่าจะชอบแน่ๆเลย ไม่แพงมากด้วย เสียดายฝนตก คุณให้ผู้ใหญ่ขึ้นได้นี่ เชสครับ see you พาเราตรงนู้นนะ เชสครับ หมดแล้วอะ รอบเดียวก็ก็หลอกเด็กดีสองร้อยเยน เอ๊ะหรือจริงๆยังไม่หมด มันมีไปต่ออีกแล้วเนี่ย หุยเชสมีไปต่อนะลูก มีไปต่อนะ มีไปต่อ Have fun okay I'll wait here อ้าวสรุปมีไปต่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีไปลงถ้ำเดี๋ยวพาไปดูเข้าอุโมงค์ไปแล้วเข้าอุโมงค์ไปแล้ว ก็เดี๋ยวน่าจะรออีกสักประมาณ ห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาถามเชสว่าข้างในมันมีอะไรบ้างดีกว่า What's it fun? Huh? What's it fun?
สวยข้างในสวย
อ๋อเหรอ ข้างในเป็นอะไรบอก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 หน่อย
อวกาศโพลาแบร์
ไหนข้างในอ๋อข้างในตรงนั้นเป็นอวกาศ
ตรงนี้เป็นหัวโพลาแบร์
อ๋อ อ๋อเหรอ ชอบไหมครับ คุ้มไหมคุ้มไหม
นิดเดียวคุ้มนิดเดียว
ไม่คุ้มนิดเดียวคุ้มนิดเดียวโอเคให้ถ้าเกิดข้างหน้ามามีเพื่อนๆอยากมาแนะนำให้ขึ้นไหม แนะนำให้ขึ้นใช่ไหมโอเคได้ โอเคเชสแนะนำนะว่าให้ขึ้นเดี๋ยวขอซื้อไอติมก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้ซื้อไอติมมานะครับเพราะว่า มาถึงโรงงานผลิตแล้วจะไม่ลองก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอติมที่นี่เนี่ย ควรจะต้อง
ต้องเป็นรสช็อกโกแลต
ควรจะต้องดีนะครับก็เลยซื้อแบบวานิลาและช็อกโกแลตมาดูว่าถ้าเทียบกับที่อื่นแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงคุ้มหรือเปล่าอันนี้สามร้อยห้าสิบเยน
ทำไม
ลองดูสิลูก ใช้ช้อนสิ อืม thank you อืม when you mix this with chocolate it, it's good right
ให้สีดาว
ให้สี่ดาว
อร่อยที่สุดหรือเปล่า
ก็ก็อร่อยนะเข้มข้นดีเดี๋ยวขอไปกินก่อนละกัน ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นนะครับเข้าไปทางเข้าของ Standard Tour Chocolate Factory นะครับก็ขึ้นโอ้โห ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ สามชั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลองดูว่า เราจะ ขึ้นไป อีกนานแค่ไหน
ชั้นที่สี่
นี่เราก็กำลังขึ้นมาข้างบนสุดนะครับ ซึ่งเป็น Visitor Route เดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรบ้าง เอ๊ะเชฟที่นี่ hot chocolate น่าจะอร่อยนะ นั่งตรงนู้นไหม อืม ก็เดี๋ยวเขามีที่นั่งแบบ ข้างๆให้ด้วย โอ้ยวิวสวยจัง
ไม่ใช่ถ่ายรูป
ไม่มีสนามบอลด้วย อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่เป็นช็อกโกแลตซะส่วนใหญ่ โอ้ ของหวานดูน่ากินจังเลยอะ อืมมีฟองดู มีผลไม้ฟองดูด้วยนะลูก
ลองดูคืออะไร
นี่เนี่ยที่เป็นเอา เอาผลไม้สดไปจิ้มในเนี่ย ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ มาแบบน่ารักมากเลยดูสิ นี่ ไหนมาแลกกันดมดิ อือหืออันนี้นมนมนมเลยอะลูก
นม
อืม อือหือของน้องเชนน่าจะอร่อยกว่าแลกกันไหม
เดี๋ยวสลัด
เดี๋ยวสลับกันกินเนาะอืม
อร่อยไหม
อืม ไม่ได้ร้อนมาก it's not that hot just blow it a few times should be fine
ฟิวสามสี่ครั้ง
อืม What do you think?
ร้อนมาก
Really? ตอนนี้ก็มาจ่ายตังค์นะครับ ค่าช็อกโกแลตเมื่อกี้ก็ ทั้งหมดสองแก้ว พันหกร้อยเยน ก็ถือว่าคุ้มกับการถ่ายรูปสวยๆแล้วกันเนาะ แต่รสชาติก็ดีแหละ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทัวร์ชั้นนี้กันว่ามันจะมีอะไรบ้าง เราก็กำลังจะกลับโรงแรม แล้วก็เดี๋ยวจะมา โชว์ให้ดูว่าที่จอดรถอัตโนมัติของ โรงแรมที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นยังไง แล้วก็ จอดยากแค่ไหน อันนี้ก็เสร็จแล้ว นะครับ แล้วก็ ดับเครื่อง แล้วก็ขนของลง แล้วก็เอากุญแจฝากไว้ที่เขา ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็แค่ต้องมาขนของ ทั้งหมดนี้ขึ้นไป นะครับ เอาปุชชีด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเรารีบไป รีบขึ้นไปฉี่ละ ไปละ บ๊ายบาย